สิ้นพระคุ้มครองแล้วสิมึง เอื้องจันทร์
ในที่สุด แกก็สูญเสียคนที่แกรักมากที่สุดในชีวิตนางเอื้องจันทร์
ฉันจะตามล่าเอาชีวิตพวกแก ต่อให้ต้องตกนรกหมกไหม้ไปชั่วกัปชั่วกัลป์ ฉันก็ยอม
คุณแม่
คุณแม่
คุณไหม
คุณแม่
คุณไหม
โผล่หัวออกมาได้แล้วสินะ นี่ถ้าพระวรุณไม่ตาย แกคงไม่โผล่ออกมา
ไอ้บุญตา นางเดือนวาด พวกแกฆ่าพาวรุณ
อย่านะเอื้องจันทร์
ดีไหม
ลืมสิ่งที่หลวงพ่อวรุณสอนเธอไปแล้วเหรอ
คุณไหม
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะเอื้องจันทร์ ทำไมเธอถึงปล่อยให้ความมืด ครอบงำจิตใจเธออีก
พวกมันบีบบังคับให้ฉันต้องกลับมา
ไม่มีใครบังคับให้เราเป็นคนชั่วได้หรอกนะ ถ้าเกิดว่าเธอไม่ยอม
แกเป็นลูกมัน แกก็ต้องเข้าข้างมันสิ
ฉันไม่เคยเข้าข้างคุณแม่ และฉันก็ไม่เคยคิดด้วยว่าสิ่งที่แม่ฉันทำเนี่ยมันถูก แต่ทำไมเธอถึงไม่เลือกทางสว่าง ทางที่พระวรุณนำทางไว้ให้เธอ
สิ้นพระวรุณแล้ว จะมีแสงสว่างอะไรอีก ทุกอย่างมีแต่ความมืดมิด ฉันมองไม่เห็นหนทางอะไรเลย นอกจากฆ่านางเดือนวาด
อย่านะเอื้องจันทร์ ฉันขอร้องล่ะ ไว้ชีวิตแม่ฉันเถอะนะ
ยี่ไหม นี่มันไม่ใช่เรื่องของแก จะไปไหนก็ไปไป
เห็นแก่พระวรุณเถอะนะเอื้องจันทร์ อย่าให้สิ่งที่ท่านทำมาทั้งหมด ต้องสูญเปล่าเลยนะ
ไม่ ฉันจะแก้แค้นให้พระวรุณ
ไหม คุณหนูไหมเป็นไรนะครับ
คุณหนู
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ความโกรธที่สูญเสียพระวรุณ ทำให้จิตใจของเอื้องจันทร์ กลับไปสู่ด้านมืดอีกครั้งหนึ่ง
เราต้องหยุดเอื้องจันทร์
อย่าอย่าอย่าเข้าไปอันตรายอันตราย
แต่ว่าเอื้องจันทร์กับคุณแม่
ไม่ ไม่มีใครหยุดพวกเขาได้แล้ว
แต่ละคืนที่มองไม่เห็นใคร อดทนไว้ว่าใจมันสั่น แต่ละวันเดือนปีที่หมุนไปเธอรู้ไหมว่าใครคิดถึงเธอ ตรงนี้ไม่มีเธอแล้วแต่ย้ำทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมฉันคิดถึงเธอแต่ละคืนที่มองไม่เห็นใคร อดทนไว้